สปูลบุบไปนิดนึงครับ แต่ไม่น่าจะมีผลกับสายนะครับ ญี่ปุ่นหมกมาอีกแล้ว ดูด้านข้างมันก็เรียบนะครับ เอามือลูบก็ไม่สะดุด แต่ว่ามันก็บุบแหละ
อ๋อ ไอ้แมวใส่ของหาตังค์น่ะเหรอ
สวยหมดทั้งตัว มีอยู่นิดเดียว
มันนี่แหละผมมีอยู่พันหนึ่ง พันหนึ่งอ่ะ มันนี่แหละผมซื้อ